สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับสวนยาง 1,800 ไร่ของ พ่อผมนะครับ พ่อผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ นี่เรามาหยอดน้ำกรดนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปขายแล้วก็ เราจะขโมยของพ่อไปขายแล้วก็เอาไป เติมน้ำมันรถกลับกรุงเทพนะครับ เพราะว่ามาแล้วเงินมันก็หมดนะครับ ทุกคน เราก็จะได้นี้นะครับ ไปขายเพื่อที่จะ เอาเงินเติมน้ำมันกลับกรุงเทพนะครับ
เฮ้ยรอด้วยดิ
เราต้องรีบทำนะครับ เดี๋ยวพ่อผมมาเจอนะครับ
อันนี้ผู้ช่วยเหรอคะ
ผู้ช่วยครับ ช่วยแม่งช่วยป่วนนะครับ ดูมันทำครับ นี่หยอดน้ำกรดยางนะครับ สวนยางพ่อผมครับ1,800 ไร่นะครับ มองไปสุดหูสุดตาครับ มองดูได้เลยครับ หยอดเป็นยินนะครับ ขณะนี้ผมก็หยอดได้ประมาณ5 ต้นแล้วครับ แล้วอีกชาติไหนผมจะเสร็จครับทุกคน
จากคนทางนู้นดิ
นี่ผมเพิ่งหยอดได้10 ต้นครับทุกคน เพราะผมมีตัวป่วนและเว้นแล้วครับ <laughs> แล้วมันก็ดีดดิ้นดีเกินครับ นะ
ไม้หักอ่ะ
<laughs> เราต้องรีบทำนะครับ
ขอฝังแก้วที่นี่
เพื่อที่จะขายก่อนปีใหม่นะครับ
โหดินแม่งโคตรเหนียวเลย
ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดใจให้ผมนะครับ ว่าผมแทบน้ำตาจะไหลนะครับ ผมทำช่อง YouTube มานี่ก็คนติดตามนี่แบบบอกตรงเลยครับ3 ปียังไม่ถึง100เลยครับช่วยกรุณานะครับ ผมกราบนะตรงนี้นะครับ จะกดติดตามผมด้วยครับ ถึงคลิปผมจะไม่มีสาระแต่ก็กดติดตามผมบ้างเถอะครับที่ไอ้แจ็คแป๊บโฮนะครับ มันไม่มีสาระหาเหวอะไรนะครับ คนยังดูมันนะครับ และผมนี่มีสาระนะครับนี่เกษตรกรสวนยางนะครับนี่ราคากระแสนถูกนะครับ โอ้คิดถึง ทักษิณนะครับ ที่ราคายางแพงนะครับ
คนนี้มันได้
นี่ราคาถูกมากนะครับ พ่อผมก็ทำอยู่นะครับ เพราะปลูกไปแล้วไม่รู้ทำไงนะครับ จะตัดทิ้งก็เสียดายนะครับ ทุกคน
เรือป่วยประจำซอย
นี่นะครับเป็นเกษตรกรก็ต้องทำไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมครับ ผมกราบเลยครับ ผมกราบเลยครับกราบฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กราบด้วยนะครับ ช่วยกราบด้วยนะครับกราบสวัสดีคร
ขอ ให้ผู้
สวัสดี
ับ
ติดตามผม50กว่าคนก็ยังดีนะครับ
ครับ
ครับ
ผู้ติดตามผม20เอง
ครับครับครับ
บาย